ครับก็ record ไว้ก่อน เพิ่งจะรับ กาต้มน้ำตัวนี้มาจาก เซเว่นนะมันเป็นสินค้าโปรโมชั่นเราก็คะแนนแรกมาแล้วก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย เขาบอกว่าอะไรนะ ถ่ายวิดีโอขนาดเปิดโอเคเพื่อความรวดเร็วได้ไปทำอย่างอื่นต่อไป เปิดละ ดูซิว่าเป็นยังไงนะ ก็คือเขาส่ง point มาเราก็แลกคะแนนไปนะเราก็ได้มา รู้สึกว่าผมเอาคะแนนประมาณ10,000มั้งแล้วก็แลกกับ เพิ่มเงินอีก65 บาทได้มาละ นี่นะ คู่มือไม่ต้องอ่านกันนะทีเดียวเชียว นะเพราะว่ามันเหมือนการน้ำโรงแรมทั่วไปเราจะใช้ต้มน้ำตอนเช้ากินกาแฟนะ แต่ปกติผมก็ดริปกาแฟเอา ไหนดูที่ เปิดยังไงเนี่ย ต้องใช้มือช่วยหน่อยนึง ปุ๊บแล้วใช้มือยกมีพลาสติกตรงนี้นะ ข้างในเป็นอลูมิเนียมโอเค ใช้ได้อยู่ นะดีเลยแหละนะ ตัวนี้อันนี้มันใช้ยังไงอ่ะปกติก็เตรียมปลั๊กมาเรียบร้อยแล้วเตรียมน้ำมาแล้ว ค่อยว่ากันนะพลาสติกเขาแกะกันอีกทีหนึ่งเอาเลยทดลองใช้ แกะสาย สักครู่นะไม่แกะก็ได้เอาเสียบไปเลยเสียบโป๊ะไฟติด สว่างแล้วนะเห็นไหม มันไม่มีปิดเปิดติดปุ๊บปกติจะจับดูร้อนๆนะผมไม่จับแล้วนะ ไม่จับแล้วนะใส่น้ำโลด โอเค มาร้อนก็คือร้อนร้อนแล้วก็ตัดแม่ มาแบบได้ใจมากเลย เสียงมาแบบเดือดแบบ โอ้โหทันทีทันใดแต่ฐานมันงองแงงงองแงงเลยเนาะแล้วเขาทำยังไงเขาวะ มาแบบ โอเคเลยอะ ไอ้แบบนี้เวลามันต้มแล้วมันตัดมันต้มจนแห้งนะไม่ค่อยเข้าใจ แต่นี้คิดว่าทำงานนะ ขนาดใหญ่ใช้ได้ โอ้โหไม่มีการพอสวิดีโอด้วยนะ เฮ้ย นี่ยี่ห้อนี้ นี่ แลกเอาที่เซเว่นนะเขามีส่งโปรมาบอกแลกภายในวันเดียวผมก็วิ่งไปแลกเลย มันจะวิ่งอะนะเอามีชื่อมีอะไรเรียบร้อยอีกนั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ความลับอะไรนะ ผมก็ไปแลกปุ๊บมันได้มาเร็วมากเลย ก็โอเคอะ สำหรับการใช้แค่ point แล้วก็แลกใครมี point อย่างเดียวก็แลกได้เอาเดือดเป็นอันว่าใช้ได้ทีนี้มันตัดตอนนี้ อ๋อ <laughs> ไม่เคยรู้นี่อันนี้คือเปิดปิดตรงนี้อันนี้คือเปิด ทำไมกล้องไม่เห็นนี่มีพลาสติกเดี๋ยวมันจะนั่นนะเดี๋ยวมันจะละลายไปแล้วต้มใหม่อันนี้คือเปิดปุ๊บไฟนี่แดงขึ้นพอเราปิดตรงนี้ดูไฟนะครับสังเกตไฟตรงนี้ พอเราเปิดนี้พอปิดปุ๊บไฟดับมันก็จะไม่ต้ม โอ้โหร้อนนะเนี่ยเดือดปุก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 ได้ใจโอเคใช้ได้ครับก็เพื่อนๆก็ลองไปหมอกขึ้นเลยเพื่อนๆก็ลองไปแลกดูนะครับว่ามีโปรโมชั่นที่ 7-Eleven เนี่ยใช้ประมาณ10,000 กว่า point ก็สามารถที่จะแลกได้แต่ของผมมีแค่ 9,000 ผมก็เลยเพิ่มเงินอีก65 บาทก็เลยได้กาต้มน้ำกินกาแฟตอนเช้าๆเนี่ยมาประมาณ65 บาท นะครับ